พวกเรากลุ่ม TF05 นะคะ จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ออกแบบและสร้างระบบทำความเย็นแบบดูดซึม ขนาดกำลังทำความเย็น 1 กิโลวัตต์รุ่นที่ 2 ในส่วนของ Evaporator และ Absorber จัดทำโดยนางสาวรัตดากิ่งสันเทีย
นางสาวชวิสา แสงมงคล
นางสาวนลินรัตน์ เงินพดด้วง
และนายเศรษฐวัฒน์วงศ์หมอ
ในปัจจุบันระบบทำความเย็นตามครัวเรือนนิยมใช้ระบบทำความเย็นแบบอัดไอด้วยคอมเพรสเซอร์ แต่คอมเพรสเซอร์จำเป็นต้องใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งก่อให้เกิดการสิ้นเปลือง คณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นว่าระบบทำความเย็นแบบดูดซึมเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เนื่องจากเป็นระบบที่ใช้ประโยชน์จากแหล่งความร้อนเหลือทิ้ง จึงประหยัดกว่า แต่เพราะมีขนาดใหญ่ จึงมีความประสงค์ที่จะทำการลดขนาด และพัฒนาระบบทำความเย็นชนิดนี้ให้สามารถใช้งานได้ในครัวเรือน ขอบเขตของโครงงาน 1. ศึกษาระบบทำความเย็นแบบดูดซึม ที่ใช้น้ำเป็นสารทำความเย็น และใช้สารละลายลิเธียมโบรไมด์เป็นสารดูดซึม 2. ออกแบบและสร้าง Evaporator และ Absorber ที่สามารถทำความเย็นได้ 1 กิโลวัตต์ ภายใต้ความดัน 0.935 กิโลปาสคาล และมีเงื่อนไขการทำงานของอุปกรณ์เป็นดังนี้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. สามารถจัดสร้างระบบทำความเย็นขนาด 1 กิโลวัตต์ในส่วนของ Absorber และ Evaporator 2. สามารถวิเคราะห์ผลการทดลองจากการทดลองระบบทำความเย็นแบบดูดซึมได้ และ 3. สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการศึกษาต่อยอดแก่ผู้ที่สนใจ
หลักการทำงานของระบบทำความเย็นแบบดูดซึมนะคะ เป็นระบบทำความเย็นชนิดหนึ่งที่มีหลักการทำงานคล้ายกับระบบทำความเย็นแบบอัดไอเลย ซึ่งระบบทำความเย็นแบบอัดไอนะคะ สามารถพบเห็นได้ทั่วไป เช่น เครื่องปรับอากาศและตู้เย็น โดยจะประกอบด้วย 4 อุปกรณ์หลักๆ ในระบบ คือ evaporator condenser expansion valve และ compressor ซึ่งจะมีความแตกต่างจากระบบทำความเย็นแบบดูดซึมตรงที่จะมีการใช้ generator และ absorber แทน compressor ค่ะ หรือเรียกชุดนี้ว่า absorption chiller ซึ่งระบบนี้ส่วนมากจะพบเห็นได้ตามโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงงานผลิตไฟฟ้า โดยอาศัยความร้อนเหลือทิ้งภายในบริเวณโรงงานในการต้มสารผสมระหว่างสารละลายลิเธียมโบรไมด์และน้ำ เพื่อทำการแยกไอน้ำที่มีจุดเดือดต่ำกว่า ออกไปทำความเย็นให้กับโรงงาน และจะมีการปล่อยสารละลายลิเธียมโบรไมด์ที่มีความเข้มข้นลงไปดูดซึมกับไอน้ำที่ได้จากการแลกเปลี่ยนความร้อนมาแล้ว และจะกลายเป็นสารผสมถูกปั๊มกลับไปที่ generator เพื่อแยกสารอีกครั้ง และจะนับว่าครบวัฏจักรการทำงานแล้วค่ะ
ข้อดีของระบบทำความเย็นแบบดูดซึมเมื่อเทียบกับระบบแบบอัดไอนะคะ คือใช้พลังงานไฟฟ้าที่น้อยกว่า โดยใช้ความร้อนเหลือทิ้งเป็นแหล่งพลังงาน แถมยังช่วยลดปัญหาการรั่วซึมของ refrigerant ที่มีผลต่อการทำลายชั้นบรรยากาศค่ะ
หลักการทำงานของระบบนะครับ โดยหลักการทำงานของระบบคือ ชุด evaporator หรือชุดผลิตไอจะทำหน้าที่ผลิตไอแล้วส่งไปยังชุด absorber หรือชุดดูดซึมเพื่อดูดซึมกับสารละลายที่มีคุณสมบัติในการดูดซึมไอน้ำนะครับ แผนภาพการทดลองของชุดทดลองในปัจจุบันจะประกอบด้วยชุด evaporator และชุด absorber ชุด evaporator จะผลิตไอโดยการใช้ฮีเตอร์ขนาด 2,000 วัตต์ ต้มน้ำที่อุณหภูมิ 40 องศา และรักษาอุณหภูมิของการต้มน้ำให้คงที่โดยการใช้เทอร์โมสตัตนะครับ โดยน้ำในถังจะเดือดที่ความดันต่ำและส่งไอไปยังชุด absorber นะครับ โดยชุด absorber จะมีการวนน้ำโดยการใช้ปั๊มนะครับ โดยน้ำจะไหลออกมาทางฝักบัวนะครับ อีกทั้งเรายังใช้น้ำแข็งล้อมรอบถังเพื่อทำให้เกิดการควบแน่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทฤษฎีที่ใช้ในการออกแบบชุด evaporator การออกแบบถังรับแรงดัน เราจะใช้ทฤษฎีของ Von Mises Yield Criteria นะครับ โดยสูตรนี้ไว้ใช้หาค่าความเค้นสูงสุดที่ถังจะได้รับนะครับ อีกทั้งค่านี้ยังใช้หาค่า safety factor ได้ต่อด้วยนะครับ โดยค่า safety factor จะบอกว่าถังที่เราออกแบบมานั้นสามารถใช้งานได้จริงไหม ทฤษฎีต่อไปเราจะใช้ทฤษฎีของ Stress in Thin Wall Pressure Vessel นะครับ โดยสูตรนี้เอาไว้ใช้หาค่าความเค้นในแนวเส้นรอบวงนะครับของถังว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ส่วนสูตรนี้จะใช้หาค่าความเค้นในแนวแกนของถังว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ การออกแบบฮีเตอร์เราจะใช้ทฤษฎีของ Thermal Resistance Concept โดยสูตรนี้จะใช้หาว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมในการต้มน้ำของชุด Evaporator ต้องเป็นอุณหภูมิเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทฤษฎีที่ใช้ในการออกแบบชุด Absorber นะครับ การออกแบบถังรับแรงดันเราจะใช้ทฤษฎีเหมือนกับชุด Evaporator เลยนะครับ การออกแบบตัวถ่ายเทความร้อนเราจะใช้ทฤษฎีของการแลกเปลี่ยนความร้อนแบบไหลสวนทางนะครับ โดย 2 สูตรนี้จะใช้เพื่อประกอบการหาค่าความยาวของตัวถ่ายเทความร้อนนะครับ ส่วนต่อไปเราจะพูดถึงทฤษฎีของ Thermal Resistance Concept เราจะใช้สูตรนี้เพื่อหาค่าสัมประสิทธิ์การถ่ายเทความร้อนรวม และนำค่าสัมประสิทธิ์การถ่ายเทความร้อนรวมนี้นำไปใช้ในการประกอบการหาค่าความยาวของตัวถ่ายเทความร้อนนะครับ การออกแบบตัวดูดซึม สูตรที่ใช้ในการคำนวณพื้นที่ผิวดูดซึมมีดังนี้นะครับโดยเราจะหาพื้นที่ผิวของแท่งน้ำที่ตกลงมานะครับ ส่วนรูปนี้เป็นรูปตารางที่แสดงค่าการดูดซึมของสารละลายลิเธียมโบรไมด์ที่เกิดจากนักวิจัยหลาย ๆ ท่านนะครับ โดยจะสังเกตว่าหน่วยของการดูดซึม จะเป็นหน่วยกิโลกรัมต่อเมตรกำลังสองคูณเซกก่อนที่เราจะนำมาใช้ได้ เราต้องนำไปคูณกับพื้นที่ผิวกันนะครับ
นี่คือระบบต้นแบบ Lithium Bromide Absorption Refrigeration นะคะ เราสนใจในส่วนของ Evaporator ซึ่งก็คือ stage 8 และ stage 9 นะคะ โดยที่ Evaporator นะคะจะดูดซับความร้อน 1 กิโลวัตต์ และทำให้น้ำนะคะระเหยด้วยอัตรา 0.00042 กิโลกรัม per sec นะคะ เราจะใช้เงื่อนไขของระบบต้นแบบนี้นะคะ เพื่อไปออกแบบสร้างระบบของเราค่ะ
ผลการออกแบบชุด Evaporator นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ คือ ส่วนของถังผลิตไอ และส่วนของถังน้ำร้อน ที่มีการติดตั้งฮีเตอร์อยู่ภายใน ในส่วนของการออกแบบชุด Absorber จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 รุ่น โดยในรุ่นที่ 1 มีข้อดีคือ สามารถวัดอุณหภูมิภายในถังได้ สามารถวัดอัตราการไหลได้ และมีระยะดูดซึมที่เพียงพอ แต่มีข้อเสียคือ ไม่สามารถรักษาสภาวะความดันสุญญากาศเอาไว้ได้ จึงต้องทำการออกแบบ Absorber รุ่นที่ 2 ที่สามารถรักษาสภาวะความดันสุญญากาศเอาไว้ได้ แต่มีระยะดูดซึมที่ไม่เพียงพอ นี่คือภาพแสดงการต่อร่วมระหว่างชุด Evaporator และชุด Absorber ค่ะ ขั้นตอนการทดลองต่อร่วมระหว่างถังผลิตไอและถังดูดซึมนะคะ เตรียมถังผลิตไอ โดยการเตรียมน้ำเย็นอุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส บรรจุลงในถังให้มีความสูง 15 เซนติเมตร โดยชั่งน้ำหนักของน้ำก่อนทำการทดลอง จากนั้นเปิดปั๊มดูดอากาศออกจากถัง ให้ได้ความดันเท่ากับ 0.935 กิโลปาสคาล หรือ -29.65 อิมปรอท เตรียมถังน้ำร้อน ต้มน้ำในถังด้วยฮีตเตอร์ ให้ได้อุณหภูมิคงที่ที่ 40 องศาเซลเซียส เตรียมถังดูดซึม ใส่น้ำในถังดูดซึมที่ต่อกับปั๊มมวลน้ำ นำถังดูดซึมใส่ลงในกล่องโฟมที่มีน้ำแข็งผสมเกลือล้อมรอบ จากนั้นเปิดปั๊มดูดอากาศออกจากถัง ให้ได้ความดันเท่ากับ 0.935 กิโลปาสคาล เตรียมการผลิตไอ โดยการวางถังผลิตไอลงในถังน้ำร้อน เมื่อน้ำเย็นในถังผลิตไอได้รับความร้อนจนมีอุณหภูมิเป็น 6 องศาเซลเซียส น้ำจะเริ่มเดือด ต่อร่วมระหว่างถังผลิตไอและถังดูดซึมด้วยท่อยาง เปิดวาล์วที่ต่อร่วมกันและเริ่มจับเวลาการส่งไอ 30 นาที เมื่อครบเวลาที่กำหนด ชั่งน้ำหนักของน้ำในถังผลิตไอ และทำการบันทึกผลการทดลอง
นี่นะคะคือตารางแสดงผลการทดลอง ซึ่งเราจะทำการวัดค่าและศึกษาอัตราการไหลเชิงมวลของไอน้ำที่ส่งจาก evaporator ไปยัง absorber โดยที่ค่าความคลาดเคลื่อนนะคะ จะได้จากการเปรียบเทียบระหว่างค่าที่ได้จากการทดลอง และค่าที่กำหนดเอาไว้ในขอบเขตของโครงงานค่ะ ซึ่งอัตราการถ่ายเทมวลของไอน้ำที่มีค่าเท่ากับ 0.431 กรัมต่อวินาที ซึ่งค่านี้นะคะเป็นค่าที่มีการใช้สารละลายลิเธียมโบรไมด์เป็นสารดูดซึม จึงไม่สามารถเปรียบเทียบค่าได้โดยตรง แต่ต้องการทดสอบเพื่อให้เห็นว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่ออัตราการไหลเชิงมวลค่ะ ซึ่งขอสรุปการทดลองแยกเป็น 2 ส่วนนะคะ 1. ทำการทดสอบโดยใช้เกณฑ์ความแตกต่างทางอุณหภูมิของสารละลายดูดซึม โดยสารละลายดูดซึมในที่นี้นะคะ จะใช้เป็นน้ำเกลือในการหมุนเวียนภายใน absorber แทนค่ะ การทดลองครั้งที่ 1 นะคะ จะใช้น้ำเกลือที่อุณหภูมิปกติ เพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์ error เท่ากับ 93.3% และการทดลองครั้งที่ 2 นะคะ จะใช้เป็นน้ำเกลือที่มีอุณหภูมิต่ำมาก พบว่ามีเปอร์เซ็นต์ error เท่ากับ 98% แล้วก็พบฝ้าจากไอเย็นนะคะ ไหลกลับไปเกาะที่บริเวณฝาอะคริลิกของ evaporator ค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะแตกต่างจากไอน้ำที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสถานะใน evaporator ค่ะ 2 นะคะทำการทดสอบโดยการเพิ่มอุณหภูมิของน้ำที่ใช้ถ่ายเทความร้อนให้กับถังผลิตไอ โดยปกติแล้วนะคะ เราจะต้มน้ำให้มีอุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ถ่ายเทความร้อนให้กับถังผลิตไอนะคะ แล้วไอก็จะทำการส่งจาก evaporator ไปยัง absorber ไปดูดซึมกับน้ำที่หมุนเวียนภายใน absorber นะคะ พบว่าเปอร์เซ็นต์ error นะคะ เท่ากับ 97% ค่ะ และเมื่อเราลองทำการเพิ่มอุณหภูมิในการต้มน้ำจาก 40 องศากลายเป็น 60 องศาเซลเซียสนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ error นะคะ ลดลงเหลือ 67% การทดลองครั้งที่ 3 นะคะ เราทำการหยุดการหมุนเวียนปั๊มภายในชุด absorber ค่ะ แต่ก็ทำการต้มน้ำที่ 60 องศาเซลเซียสเช่นเคยนะคะ พบว่ามีเปอร์เซ็นต์ error นะคะ เพิ่มขึ้นเป็น 77% สรุปผลการทดลองนะคะ ชุดทดลองของเรานะคะ ไม่สามารถควบคุมอัตราการถ่ายเทมวลของไอน้ำและอัตราการไหลเชิงมวลของสารละลายดูดซึมได้ตามที่กำหนดไว้ในวัตถุประสงค์ ส่งผลให้ไม่เพียงพอต่อการทำความเย็นขนาด 1 กิโลวัตต์ วิธีการแก้ไขนะคะ ในเบื้องต้นนะคะ มีการใช้น้ำเกลือหมุนเวียนระบบภายในชุดดูดซึมแทนน้ำเป็นการชั่วคราว และในอนาคตนะคะ จะมีการใช้สารละลายลิเธียมโบรไมด์ที่มีประสิทธิภาพในการดูดซึมไอน้ำได้ดีแทน และทำการเพิ่มอุณหภูมิในการถ่ายเทความร้อนให้กับถังผลิตไออย่างเหมาะสมค่ะ
ในรุ่นแรก ชุดทดลอง Evaporator Absorber เป็นระบบที่ใช้น้ำเป็นสารดูดซึม ซึ่งสามารถทำความเย็นได้ 500 วัตต์ และทำงานภายใต้ความดันบรรยากาศ ซึ่งแตกต่างจากรุ่นปัจจุบัน ที่สามารถทำงานภายใต้ความดัน 0.935 กิโลปาสคาลได้ แต่ยังคงเป็นระบบที่ใช้น้ำเป็นสารดูดซึม และสามารถทำความเย็นได้เพียง 335 วัตต์
พวกเรากลุ่ม TF05 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ